ยูโลพี่น้องขอเป็นฝรักรหนึ่งวันจะ้ะกินขนมปังกับขนมมาพี่น้องเติมแห้งน้ำกันจะ้ะเติมแห้งด้วยกันโอ้มีถาดเด็กถาดมีถาดเด็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้องกินเ <c oughs> ข้าไปแนละ้วพี่น้องจะ้ะอร่อยอร่อยจะ้ะเติมแห้ง <c oughs> อร่อย อร่อยอร่อยพี่น้องจ้ะเติมแห้งกินแบบฝรั่งจะมันกินแบบฝรั่งกับวุ้นตรงล่างถวยล่างจานแค่อิ่มพี่น้องจ้ะแค่อิ่มลดปริมาณตะกี่ห่อแบบไงพี่น้องจ้ะโดนนี่จ้ะโมเป็นยางพี่น้องแสีบคือโตเสียบยังไงพี่น้องจ้ะกินแบบฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยอร่อยพี่น้องจ้ะเติมแห้งกินแบบพรั่งจะมันแต่นิดเดี๋ยวตัวแป้งกันยังหนุ่มยังหวานอยูย่เพื่อเกวาพี่น้องจ้ะปริมาณเล็กลงพอพออยู่ไดดนะพี่น้องกินแบบพรั่งมันะพี่น้องแล้วมัน,ม,น,ม,นม,มันมีแจ่วปลาบันมีแจ่วปลาบันมีข้าวเหนียวมือนีมาแบบพรั่งบองพันโอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กถาดซังกะสีพร้อมพี่น้อง <c oughs> กินเข้าไปนล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเต็มแห้งอร่อยแค่อิ่มพี่น้องจ้ะแค่อิม่มลดปริมาณตะกี่ห่อบอกไง,ง,งพี่น้องจ้ะโดนนี่จ้ะโมเป็นยางพี่น้องแสบยพื้นโตมีแค่เสียมไร้เนี่ยอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ <c oughs> ม,มุมมืหลดพี่น้องฝากินฝากเขาง,ง,งานขโกโกนึ้นก้นนั่นแหละจ้ะ แต่นี่เดี๋ยวต่อแปลงกันยังหนุ่มยังหวานอยู่เพื่อก่าเพียงจ้ะปริมาณเล็กลงพอพออยูย่ได้นะเพียงไปแล้วจ้ะมดกล้องแล้วพี่น้องบ๊ายบายคิมหน้าพอกันไหมจ้าโอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปแล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเต็แห้งโอ้มีถาดเด็กถาดมีถาดเด็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้องกินเข้าไปแล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเต็แห้งชื่นใจ ชื่นใจมีแคลเซียมร้ายแนวอยู่เด็กพี่น้องจ้ะใส่นิดเดียวต้อแป้งกันยังหนุ่มยังหวานอยู่เพื่อก้าพี่น้องจ้ะปริมาณเล็กลงพอพออยู่ได้เนาะพี่น้องโอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง กินเข้าไปแล้พี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเติมแห้งแล้วพี่น้องนะแบบนี้เลยจ้ะสุดยอดเสรเติมแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะวันนี้ขอเป็นฝรั่งเลยพี่น้องเ้อมันนี้ของพังขอเป็นฝรั่งจ้ะยูโร อร่อยอร่อยพ ok oh. <that> ah. ี่น <that> <way> ้องจ้ะเติมแห้งกินแดบก็รังจำเลยมุมมือลดพี่น้องก็กินฟ้าเขางานคือก้อนน่ะจ้ะเติมแห้งมีแคลเซียมไร้เนวยอยู่เด้อพี่น้องจ้ะเติมแห้งจ้าพี่น้องจ้ะวันนี้ขอเป็นพลังเลยพี่น้องเด้อมันนี้ของข้าขอเป็นพลังจ้ะยูโร แล้วจ้ะหมดกล้องแล้วพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าพอกันไหมจ้าชื่นใจกินแบบฝรั่งมาพี่น้องนะนเองนาะมาเนี่ยมาเนี่บมัมีแก้วปลามันมีแก้วปลามันมีข้าวเหนียวมืนอนีมาแบบฝรั่งบองพัน มีแคลเซียมรไา่แน่เดุตพี่นองจ้าอร่อยมีแคลเสียม้ายแน่เดุตพี่นงจ้าอร่อยชื่นใจ ต้มยำน้ำกลาพีนองอร่อยเสียบยังไงพีนองจ้ากินเด็ฝรั่งเนาะพีนองเนาะแต่นี่เดี๋ยวัวแปลงกันยังหนุ่มยังหวานอยู่เพื่อโตพีนองจ้าปริมาณเล็กลง พอพอ,อยู่ได้นะพี่นองโอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กขาดสังกะซีพร้อมพี่น้องกินเข้าไปน้พี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะจมแห้งยังคงหวานเทเจ้าพี่น้องยังคงควรหวานเหมือนเดิม ออร่ยังคงหวานทุซโตมีงอ่ะยังคงควรหวานเหมือนเดิมอร่อยอร่อย่นงองจ้ะเติมแห้งกินแบบก๊าลังจะมันยังคงหวานทุซโตนีงอ่ะยังคงควรหวานเหมือนเดิม กินแบบฝรั่งกับว่าตรงล่างถ้วยล่างจานนับยูโรพี่น้องขอเป็นฝรั่งหนึ่งวันจัดกินขนมปังกับขนม้นาพี่น้องเติมแห้งน้ำกันจ้ะเติมแห้งด้วยกันโอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้องกินเข้าไปแล้วพี่น้องจ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเติมแห้ง นี่เดียวตัวแป้งกันยังหนุ่มยังหวานอยู่เพื่อเ้าเพีองจ้ะปริมาณเล็กลงพอพอยู่ได้นะเพียงยังคงหวานทุกเจ่าเพลยงยังคงควรหวานเหมือนเดิมไปแล้วจ้ะมดกล้องแล้วพี่น้องไมยบายคลิปหน้าพอกันไหมจ้า โอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กถาดสังกะซีพร้อมพี่น้องกินเข้าไปแ,แล้วพี่น้องจนะ้ะอร่อยอร่อยจ้ะเต็มแห้งแล้วพี่น้องเนาะแบบนี้เลยจ้ะสุดยอดแส่ยังคงหวานทุกโ้าพี่น้องยังคงควรหวานเหมือนเดิม แต่นิดเดียวต้อแป้งกันยังหนุ่มยังหวานอยู่เพื่อต้อเพ้องจ้ะปริมาณเล็กลงพอพออยู่ได้เนาะพี่น้องอร่อยแต่นิดเดียวต้อแป้งกันยังหนุ่มยังหวานอยู่เพื่อต้อเพ้องจ้ะปริมาณเล็กลงพอพออยู่ได้เนาะเพลิงเสียบยังไงเพลิงจ้ะกินแบบฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะ อร่อยอร่อยพี่น้องจ้ะเติมแห้งกินแดดฝรั่งจะมนนั้ยเติมแห้งจะพี่น้องจ้ะวันนี้ขอเป็นฝรั่งเลยพี่น้องเด้อว,วันนี้ของพันขอเป็นฝรั่งจ้ะยูโรพี่น้องเนาะแบบนี้เลยจ้ะ <c oughs> สุดยอดซ่ โอ้มีถาดเหล็กถาดมีถาดเหล็กถาดสังกะสีพร้อมพี่น้อง